ไม่เป็นไร พี่แฟนหนูให้พี่คนเดียวดีกว่า
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย อะไรนะ
โอ้ ละนาย สอนพี่น้องฟังสวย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 พี่น้องฟังสวย น้องนี่เด้อนั่นคืออะไรบอกให้ได้ไหมบอกให้สักคำบอกคนยากอายากจะหูบ้านน้องอยู่ไหนบอกกับอายได้บอก
ไอ้คนสกปรกจะมาหากูทำเพื่ออะไรกูอยากเชื่อแล้วนะกูเรื่องของกูนะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆแล้วไงลูกหมาสี่เลือดเนี่ย มึงไงนะมึงไม่ที่กาดแม่อ่ะมึงไงนะกูไม่ได้ชอบมึงกูจะทำอะไรแล้วเด้อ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 
เจ็ดเอ๋ย เจ็ดเอ๋ยเจ็ดเจ็ดเอ๋ยเจ็ดเจ็ด เอาไปมาตึงมา
เจ็บเอาให้เจ็บ เจ็บเอาให้เจ็บเจ็บเอาให้เจ็บเจ็บไอ้เจ็บเจ็บแม่ เจ็บเอาให้เจ็บเจ็บไอ้เจ็บเจ็บแม่เจ็บแม่ไอ้แม่
เดี๋ยว
อะไรอ่ะเฮ้ย
มึงเคยฟังมึงเคยร้องการตึงไหม การตึง คือตะลึงเป็นประเพณีสายอีสานใต้
เขาก็ใจอยู่ เขาก็ใจอยู่
เดี๋ยวดูคุณครูร้องก่อนนะ
เออ
เจ็ดเอ๋ยเจ็ดน้องนางบ้านอยู่ไหนเจ็ดเอ๋ยเจ็ดน้องนางบ้านอยู่ไหนมีแฟนแล้วไหมบอกพี่ดา นี่
เฮ้ยอะไรเด็กเด็กเด็ก
มึงด่าแม่กูทำไมเนี่ย มึงด่าแม่กูเหรอ
เออ
อะไร กูไม่ได้ด่ามึงเ
แล้วมึงด่าแม่มึงเจ๊แม่เลยเนี่ย
เออไม่กระดาษแล้วชัดเลย
มึงอะเจ็บแม่เจ็บแม่เนี่ยนะ
อ่า
กูไม่ได้ด่ามึงกูชม
ทำไม ชมว่าอะไร
เอามึงเจ็บแม่เหรอหน้าหล่อหน้ารักนะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยภาษาเขมร
จริงเหรอ งั้นเอาไม่เอาแม่เลยนะ
ฮะ
คือไม่ต้องแม่อะเปลี่ยนใหม่ไม่เอาแม่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวดูร้องใหม่แล้วนะแม่ไม่เอาเพราะว่ามันเป็นใจอ่ะ
อ่ะ ได้
เจออะไรนักน้องนาบ้านอยู่ไหนเจออะไรนักน้องนาบ้านอยู่ไหนมีแฟนแล้วไหมบอกอายจากเขา
อ่ะ
เอาไปไหน
วันนี้
เจ็ดร้อยเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ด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  เจ็ดร้อยเจ็ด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  เจ็ดโอ้ ไอ้ เจ็ด
นี่แม่ก็พ่อกูนะ
ไม่เกี่ยวเลย
มาเมื่อกี้เจ็ดแม่นี่คืออะไร
เออ
หน้าหล่อน่ารัก
อะไรมาเจ็ดพ่อ
หน้าเท่หน้าสวย
อ๋อ
อีมอส
ฮะ
เจ็ดแม่
อ่า เป็นพ่อ
อ๋อนี่คือเจ็ดพ่อนะหรอนะ
ใช่คำแปล
กาแฟ ไม่เหมือนมึงเหมือนกูโดนด่าเลย
ในมึงก็ไปคิดเยอะกูก็ไม่
จริงเหรอ
เออ
เกี่ยวกับพ่อกับแม่เลย
ไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นคำพูด
เออน่าหล่อนะ ถ้าเกิดสมมติกูไปเขาเห็นกูไปเจอเขากูบอกว่าอย่างเจอผู้ชายหล่อกูด่าเขาเจ๊แม่เรียบร้อยเลยนะ
เอ้ยนั่นควรพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะบางคนเขมรบางคนก็ไม่รู้บางคนก็รู้ไง
จริงเหรอ
มึงก็พูดไม่ได้หรอก
หลอกด่ากูได้ไง สุดแล้วมันฉลาดหรือมันโง่วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะคุณ ไปอยู่ยังไงมายังไงมาจากเมืองเต้าเป็นใครนะประกอบชื่ออะไรจะร้องเพลงชาติไทยให้ฟัง
อ๋อ
มึงเอาเรื่องไปเรื่อยไปเปื่อยนะ เนาะมึงไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะ
แต่เธอจะไปไหนเนี่ย
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยิ้มแย่
แม่
ยิ้มแย่ตัวโย
จะไปธุระ
ไปธุระ
ใช่แต่ว่ามันไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสารแหน่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ ที่นี่ถิ่นกูเนี่ยเมืองการถิ่นกูเนี่ย
เออ
เอาอีกแล้วเทนมึงอีกแล้วเหรอ
แม่กูคนเมืองกาญนะ
จริงเหรอ
เออแม่กูคนเมืองกาญแม่กูคน ด่านมะขามต่ำ
ตามมาขับเตี้ย
มันมีเด็กมาถามเตียงไหม
เตี้ยต่ำไม่เหลือแล้ว
เออ
ด่านมะขามเตี้ยคนแม่ เลย
โอ้
รอ
ย
เออ
อยู่ที่ไหน
แต่ลิงช้ำ นี่แถวถิ่นกูนะ
มีอำเภออุดมชันด้วย
นี่เมืองกาญ
มีไหม มีไหมที่ผมไม่มีมึงเนี่ย
เขาไม่การเทกูการเทพวกแม่กูเล่นกันหมด
เออ
พ่อกับแม่กูก่อนกูได้กันบนรถไฟ สายมรณะ
โอ้โห
รอ
ได้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ถึงว่าแล้วเกิดมาสุกโดนอย่างมึงนะ
พูดได้โดนนะแฮะ
แล้วไปตามเดินมาเนี่ยเห็นมองหานู่นหานี่ตามหาใครอ่ะ
แหวน
รูปร่างดูมีแฟนด้วย ใครว่ากูกับแฟนวะ
ทำไม รู้จักกูก็มีแฟนรู้จักกับมึงก็มีแฟนได้เลยที่เงินมึงอ่ะ
อ้าว
ไม่ไอ้มอส
มึงก็ปก
เรื่องแฟนกูโกรธให้มันรู้เลย
ขอเวลาสักครู่ครับเด็กชายที่ชื่อลูกหมูครับมาหาตาที่หลังเวทีการแสดงครับเด็กชายที่ชื่อลูกหมู
ลูกหมูลูกหมู
เด็กชายชื่ออะไรนะ
ลูกหมู
ไม่ทันแล้ว
มา
ทำไมอ่ะ
กูกับพี่แน็กกินไปแล้ว
ชื่อ
เห็นเดินลงหลุมหลังเวทีกินเลย
ชื่อของเขาลูกหมู
อันนี้คือคุยกันไม่เห็นหน้าหันหน้ามาเจอกันหน่อย
ได้
เห็นป่ะ
กูจะหันไปให้มึงเห็นเจอเลยแหละกูจะบอกให้
จริงนะ
จริง
เดี๋ยวพี่พาไปเล่นน้ำตกใกล้ๆแถวนี้น้ำตกดังในเมืองกาญเลย
พี่จะตกไปเหรอ
นี่น้ำตกดังในเมืองกาญเลย
ไม่รู้ว่าอะไร
น้ำตกสายลิกา เดี๋ยวมาเนี่ยหันมาแล้วหันมาหน้าหันมาเรื่องตกเลย
แม่ดูใส่ที่กามันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
อยู่มีอะไร น้ำตกสาริกาน่ะ
มี
มีไหม เขาบอกหนูว่า
อันนี้เขาคนชานเมือง
อ๋อ
หันมา
โอเค
โอเคนะ เดี๋ยวพอนับ1 2 3หันมาเลยนะ
5 4 3 2 5 4 3 2 1 action
กูจะนับ1 2 3
กูจะให้มึงนับถอยหลัง5 4 3มีปัญหาไหมกับกู
นับถอยหลังนับเลย
อ่ะ 1 2
ไม่ใช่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 
โอ้ยวงนับถอยหลัง
อันนี้ควรแล้วอะไรนะ5 4 2 3มาเจอกันเลย
2
เจอหน้าดำดงเจ้าตั้งต้องวิ่งหนีครับ ย้อนกล่าวถึงท่านสวิงออกมา
พอมาตะเวน
ใครช่างสรรหาหัวมอนที่ใส่หน้าดำดง
อะไร
หัวมอน
ทำไมพี่เกณฑ์เราก็ต้องใส่หัวมอนเลยว่ะ
ไอ้หัวมอนมา
เนี่ย
โอ้มีหัวมอน
โอ้โหไม่หาหู
เออ
ทำอะไร
กู
ไม่ลงทำไม
จำกลิ่นได้อะ
วันนี้ไม่แอบว่าเราเห็นหน้านะ
ไม่เห็นเอาไว้หันมาแค่ให้เห็นแค่ข้างๆก็พอ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่า ดำดง
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
หอมเลย
เจอหรือยัง
เจอแล้ว
แม่กูอยู่ที่ไหนเหรอ
ว่าโม
ไหน
อยู่ แถว ว่าไปแรก
อยู่วัดโพ วัดตอนแรกแฟนเป็นพระเหรอ
ไอ้เด้า มึงมีปัญหากับกูใช่ไหมสรุปอะ
ก็มึงบอกแฟนมึงอยู่วัดตอนแรก
แฟนกูที่ว่ามี เขาเรียกอะไรไม่รู้
แฟนมึงมีสีประจำตัวไม่สีประจำตัวแฟน
สีประจำตัวเขาอะ
อ้าว
เออ
สีส้ม
ก็นั่นไงพระไง ก็พระ
เออพายไปครั้งเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไม่ผิดเหรอ
ไม่โง่จริงๆเผื่อใครเขาเป็นสีส้มเขาไม่ได้เป็นหมา
เอาพวกสีส้ม
ไม่มึงอะไรกับกูนั่นหรอ
แต่ไม่ได้โกนหัวใช่ไหม
ผมดกดำมาก
เออดำจริงๆเลยนะโกนหัวหลุด
อันนั้นเป็นแผลนะเป็นแผลนะ เป็นแผลเป็นแผลไอ้นั่น
ฮะ
ทำไมมึงไม่ดู มึงไอ้ฉันเล่นอะไรกันขนาดนี้
กูไม่เกี่ยวเขาล่อกู
ไม่เอาแบบนี้เราไม่ใช่ไม่เอาแบบนี้เราไม่เอา เขาเป็นอะไรขาที่หักขึ้นมา จะทำไงจะอยู่ยังไง
แล้วมึงถามเขาเป็นหมอเหรอ
กูไม่ได้เป็นหมอ
ทำไม
เป็นใช่ไหม
แน่
เนี่ยจะเป็นใครมาเนี่ยจ๊ะ ไม่เอาไม่ได้เป็นอีกคนมึงอะที่เล่นแบบนี้นะมึงใส่หน้าเลยนะมึงไม่โดนไอ้กูให้จะได้เลยนะมึงอะ
กูนี่โดนลากทุกวันคอจะขาดทุกวัน ไม่เป็นมาบอกพี่บ้างเลย
ไม่ได้แบบนี้มันเจอพวก ขาแค่หักขึ้นมา แล้วไอ้เรื่องของตัวหนักขึ้นมาแล้วมันล้มไปไอ้เรื่องมันล้มได้อยู่นะแต่มันพอล้มไม่ได้อยู่ดีถ้ามันล้มไปเขาเป็นอะไรขาหลบขึ้นมา
เราหลบไงเขาของนี่
เออตาหลบ
เดินขึ้นมา พอมันล้มลงไปหัวทิ่มลงไป กูเลยไม่แย่แสมันเลยใช่ไหม
โอ้ยแกแก่แล้วด้วย โอ้โห
แต่ทำไมเป็นอะไรไม่ได้มึงเข้าใจกูหรือยัง
สมมติกูล้มกูไม่รู้เนี่ยมึงจะช่วยกูกูช่วยเขา
ไม่เอา พยาบาล เอียงยาแดงไปด้วย ข้างหลัง เอียงที่ติดแผลไปด้วยนะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เขานั่งข้างหลังข้างเลยนะเวทีก็จะสูงมาเลยนะ
แม่งชอบทุกคนเลย
เออ
บอกแล้วว่าไม่อยากเล่น
เคยให้
หลวงพ่อให้เล่นเรื่องนี้ดิ เอาเลย
หลวงพ่อ
อ้าวเอาเฮ้ยล้างแล้วหลวงพ่อเลยเฮ้ย
ผมไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาไหม
โอ้ย โอ้ย
เจอหลังโบสถ์
โอ้ย
เจอตอนไหนเจอตอนไหน
เซเว่นปิด เออแม่ไปดู
เจอแน่ละ
เออ
มึงไม่กลัว
กลัว
เจอแล้วในหลังโบสถ์
เออ
ตอนกี่โมง
ตอนวันที่31 กุมภา เอาแม่ให้ฉันเตรียมตัวไว้เลยมึงจะมาให้หลวงพ่อเตรียมตัวเลย
แล้วถ้าเขาไปอ่ะ
เห็นป่ะมันไม่มีวันที่31 กุมภา ขอบคุณ
ก็พูดไปเรื่อย
ไม่ขอบ